โอ้ มีหลายแบบให้เลือก โอ้ ร่าง Upgrade Cameraman ที วี Man Speaker Man โอ้โห มีให้เลือกทุกแบบทุกขนาด เราอยู่ใน map Skibidi เจอกับ Cameraman นะครับ ที่เป็นแนวปลดล็อกต้องสู้กัน เก็บ kill ใช่ไหม เหมือนเดิม ห้าสิบ kill ร่างใหญ่ใช้กี่ kill อะอยากได้ร่างเนี้ย ร่างค้อนเนี่ย อัปเกรด แปดร้อยห้าสิบ Robux <laughs> เออ โอเค อันนี้ สิบ kill สี่สิบ kill อ่ะ มาเริ่มก่อน มาเริ่มก่อน ร่างแรกคืออันไหน ใช้อันไหนได้บ้าง Speaker Man อ่ะ โอเค ผมคือ Speaker Man นะครับ วันนี้เราจะมาสู้กับ Skibidi ด้วย เดี๋ยวนะ ด้วยการเต้น <laughs> นี่คืออาวุธที่ติดตัวผมมานะครับ เรา Skibidi มาเจอท่าเต้นหน่อยนี่ เป็นไง เจอท่าเต้นเข้าไป อึ้งเลยสิ นี่ท่าเต้นพิฆาตเป็นไง <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห เลือดเกือบหมดเมื่อกี้ โดนอะไรเนี่ย เหมือนจะไม่มี เอ็น พี ซี นะ เป็นคนทั้งหมดเลยนะฮะ แบ่งเป็นสองฝั่ง ฝั่ง Skibidi กับฝั่ง Cameraman นะฮะ อู้ลากอ่ะ Speaker Man อ๋อ อันนี้ได้ นี่ไง ถึงว่าเพื่อนใช้กันเยอะ มีท่าเต้นเหมือนกันฮะ เพื่ออะไรเนี่ยท่าเต้นเนี่ย อยากรู้จริงๆ <laughs> มันทำอะไรได้ มี Speaker Punch ต่อยอีกแล้วเหรออ่ะวิ่ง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  นี่ปลอมตัวปลอมตัวเหรอพวกนายเฮ้ย เฮ้ยต่อยต่อย <laughs> ผมได้กี่ kill แล้ว ผมได้หนึ่ง kill โอ้โห ไปไหนไปไหน มาให้ต่อย มาให้ต่อยซะดีๆ มาให้ต่อยซะดีๆ นี่ กดส้วมไม่ได้ต่อยอย่างเดียวเออลงส้วมไป กี่ kill แล้วหนึ่ง kill โอ้โห ต้องแย่งกันน่ะ โอ้โห เฮ้ย จะสู้ยังไงเนี่ย มันสู้ยากมากเลยนะ Big Camera Punch มีแต่หมัดต่อยเนี่ย ต่อยอย่างเดียว ปืนเปินไม่มีอื้อ นี่สอง kill ยังหนึ่ง kill โอ้โห อันนี้น่าร้อน อันนี้น่าร้อน อื้อ อื้อ เฮ้ย อันนี้มีปืน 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 เออ นี่นี่นี่ Cameraman นักวิทยาศาสตร์ เออ นี่ เอาสิ เอาสิโอ้ย cooldown นานมาก cooldown นานมาก นี่โดนไหมเนี่ย เออ เฮ้ย ผม kill ไม่ได้เลยอ่ะ มันยากเกิน จะส้วมเดินได้ไหมนี่ โอ้โห เลือดไม่ลด เลือดแทบไม่ลด ความ balance ของเกมอยู่ตรงไหนเนี่ย มีตัวอื่นไหม อ่า อันนี้ ที วี Woman ใช่หรือเปล่า ใช่ ที วี Woman อ๋อ อันนี้เปิดทีวี โอ้แต่ cooldown นานฮะ เออ นี่ เป็นไง เอาแสงทีวีไป แสงทีวีไป <laughs> เหมือนไม่มีประโยชน์เลย ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอันใหญ่ได้ไหมอันนี้ ร้อยห้าสิบ Robux ที วี Man อามา Big ที วี Man เผื่อจะมีประโยชน์หน่อย เผื่อจะสู้ได้หน่อย โอเค Big ที วี Man Big ที วี Punch ทำไมต้องให้ต่อยมาด้วยเนี่ย แล้ว Big ที วี คืออะไร อ๋อ เปิดทีวีจอใหญ่ มันโดนเหรอ เฮ้ย พวกนายมานี่ Big ที วี มาแล้ว มาเจอกันหน่อย อื้อนี่แสบตาไหมล่ะ เป็นไง เฮ้ย ได้กี่คิวแล้ว สามคิว เดี๋ยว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  อื้อนี่แสบตาไหมแสบตาไหม มาเลยลำโพง เรามาช่วยกัน โอ้โห อันนี้ล่ะ เออ อันนี้ก็ได้แฮะ ต่อยอีกแล้ว โอ้โห <laughs> แล้วนู่น ขึ้นไปยืนเต้น <laughs> มันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ยมาต่อยเนี่ย ตัวใหญ่ซะเปล่า มามาต่อย มาต่อยหน่อย มาต่อย โอ้ย อันนี้ Mech Cameraman ที่เราใช้ในด่าน Tower Defense นะฮะ สี่สิบ คิว โอ้ย จะเก็บได้ยังไงเนี่ย สี่สิบ คิว เพิ่งจะได้สามคิว เฮ้ย อันนี้มีปืน ด้วยกัน คือมัน cooldown นานมาก cooldown นานมากๆ แล้วต้องแย่งกันสู้ด้วยนะฮะ แล้วไม่มี เอ็น พี ซี มีแต่คน ต้องรอคนออกมา อืม นี่ปืนคู่เป็นไง เป็นไง อื้อ นี่ มันลดไม่นี่เลือด สองร้อย Robux Speaker Man เดี๋ยวนะ ดูตัวอื่นหน่อย เผื่อตัวอื่นจะเก่งกว่า ผมว่าอันนี้อาจจะใช้งานได้ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux มันเออฮะ นี่ต้องล่างนี้ <laughs> เป็นไง ต่อยอีกแล้วเหรอ Titan Punch บินก็ไม่ได้ โอ้โห อุตส่าห์มี jetpack อยู่ข้างหลัง Claw Attack อันนี้น่าจะปล่อยพลัง ใช่ไหม น่าจะปล่อยพลังที่ตัว ระบุกมาแล้วนะ Skibidi พวกนายยอมแพ้ซะเถอะ ยอมแพ้ซะดีๆ นี่ โอ้ โอ้โห นั้นโดนแล้วนะ ยังรอดอีกเหรอระบุกมาถึงรังของ Skibidi แล้ว พวกนายยอมแพ้ซะเถอะ พวกนายอยู่ไหน พวกนายอยู่ไหน เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า อื้อเต็มเต็มโอ้โหลดไปครึ่งเดียวเองเหรอ แล้ว cooldown นานมาก โอ้เพื่อนอย่าแย่งยิงสิ จะเก็บ kill ยังไงเนี่ย อื้อ โอ้ลำบากเหลือเกิน ทำไมอยู่ฝั่งนี้มันลำบากเหลือเกิน <laughs> ยิงไม่โดนอีก มัดต่อยนี่ นี่ อื้อต่อย ต่อย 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 ลงมานี่ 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 เอานี้ไป เอานี้ไป โอ้ยิงไม่โดน โอ้โห Titan ที วี Man <laughs> พวกนายแต่ละคน เดินเข้ามาเลย นายเจอแน่เจ้าแมงมุม เจ้าแมงมุม เจอต่อยอีกแล้วเหรอ อันนี้ลำแสงทีวี หยุดไต่บนหัวสักทีสิแมงมุม เฮ้ย อย่าขี้โกง เออ เอาแสงทีวีไป เป็นไง มาสิ มา มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ มาสิ มาเลย มาเลย อีกแล้วเหรอ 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 ฮะ ฮะ ไต่บนหัวอีกแล้วเหรอ มันน่ารำคาญมาก มันน่ารำคาญมาก เฮ้ย หยุดไต่บนหัวได้แล้ว มันยิงไม่โดนเนี่ย ไหนมาลองหน่อยตัวนี้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้วแปดร้อยห้าสิบ Robux อันนี้น่าจะตัวที่แพงที่สุดแล้วนะฮะ เจ้า Upgrade Titan เนี่ยอันนี้เท่าไหร่อันนี้แปดร้อยอันนี้แปดร้อยห้าสิบ เจ้าตัวแมงมุมเมื่อกี้ เรียกได้ว่าทำความหงุดหงิดให้ผมเป็นอย่างมาก ยืนอยู่บนหัว แล้วเราจะสู้ยังไง เราต้องใช้ตัวที่ใหญ่กว่า <laughs> แล้วมีค้อน มาเลย อืมอืมโดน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 เป็นไงเป็นไงอันนี้อันนี้อันนี้ smash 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 ทุบทุบมามามาไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไรทุบทุบทุบ ทุบกระโดดอยู่นั่นกระโดดกระโดดแมงมุมกระโดดกระโดดทุบทุบทุบโอ้ยทุบช้าจังเลยขอ flame ไฟไฟเผาไฟเผาไฟเผาเป็นไงเป็นไงเป็นไง ฮะ ไหนอันนี้อะไร smash smash หน่อย smash หน่อย <laughs> ลบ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 อือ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 โดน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  ทุบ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  มีหลายอาวุธให้เลือกมีหลายอาวุธให้เลือกอือ เป็นไงแมงมุม กระโดดอยู่นั่นแหละ เออทุบหน่อยทุบหน่อย ลุยเลยพวกเราลุยเลย มาเลยมาเลยไหนไหน ทุบหน่อยทุบหน่อย ขอเฟรมมา เออ โดนไฟไปโดนไฟไป <laughs> เข้ามาใกล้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  เข้ามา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 แล้วก็เจออันนี้เจออันนี้เจออันนี้ เจออันนี้ <laughs> อือโดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม จะไปใกล้ทำไมให้เสียเวลา เนี่ยชอบปีนชอบปีนชอบปีน ชอบปีนชอบปีนชอบปีน มามามาเข้ามา อืมอืมอืมแมงมุมแมงมุมแมงมุม อืออือ มันต้องเจออันนี้มันต้องเจออันนี้กระโดดใช่ไหมกระโดดใช่ไหมกระโดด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 ไหม กระโดดไหมกระโดดไหม เอ้ยไม่โดนไม่โดน เอาอันนี้อันนี้สิอันนี้โดนอันนี้โดน อ่า <laughs> มาอีกแล้วแมงมุมมาอีกแล้วแมงมุม เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไป อันนี้ ขอนทุบก็พอแล้ว ยังเหรอยังเหรอยังอยู่อีก สี่สิบคิวแล้วครับโอ้โห เฮ้ยเริ่มมาเยอะฝั่งเราทำไมไม่มาช่วยเลยเนี่ย อือ อือ อ่ะเฮ้ยฝั่งเราไปไหนหมด มาช่วยกันหน่อยสิ เออ สู้คนเดียวก็ได้ไม่เป็นไร มาสิ มาสิ เคลียร์หมดเคลียร์หมด เออโอ้ยหลบหลบหลบ เขาหลบเขาหลบ ขอนทุบหน่อยขอนทุบหน่อย อืม หมดแล้วพลังหมดแล้ว ไม่มีใครช่วยเลย เออเออ ไม่มีใครช่วยเลย ค้อนทุบหน่อยค้อนทุบหน่อย อันนี้อือ ไงฮะคนเดียวห้าสิบคิวแล้วครับ <laughs> ถอยกลับเลยเอาไปเอาพลังไปเจอพลังหน่อยนี่ เคลียร์เคลียร์เรียกว่าเคลียร์ จะแมงมุมมาจะแมงมุมมา แมงมุมมาเหรอ <laughs> ไปไหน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  เดินไปโอ้ไม่โดน อืม อืม หกสิบสองคิว <laughs> เฮ้ยพวกเราไปทางนู้นดีกว่า มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย ส่วนตรงนู้น ส่วนตรงนู้นโอ๊ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ได้เลยได้เลยนายท้าทายใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องมาสายหน้าไม่ต้องมาสายหน้า จะหนีไปไหน มีตัวไหนที่ใช้คิวเยอะๆบ้างอ๋อนี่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 เม็กเม็กเม็ก แต่ก็น่าจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้สุดยอดแล้วเก่งที่สุด Mech Cameraman มันดูบอบบางมากเลยนะ มีใช้มีดฮะ ใช้มีด คือ skill แต่ละอันเนี่ย cooldown นาน โหยิงปืนธรรมดาครับปืนอันนี้เบามาก ร่างนี้ไม่ค่อยมีอะไรลำโพงมาลำโพงมาลำโพง <laughs> ปล่อยพลังเสียงอื้อ ขึ้นเสียงสะเทือน อ่ะโอเค ประมาณนี้ฮะนี่คือ map Skibidi เจอกับ Cameraman นะฮะและการปลดล็อก skin ต่างๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ